หลังรับตำแหน่งแม่ทัพกองทัพภาคที่ 4 เมื่อเดือนตุลาคมปี 2557 พลโทปราการชลยุทธประกาศสานต่อนโยบายของอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 พลเอกอุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ พลเอกสกลชื่นตระกูล และพลเอกวลิตโรจนภักดี รวมถึงนโยบายการเมืองนำการทหารลดปฏิบัติการทางทหารที่ไม่จำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและความเข้าใจผิด
ลดขนาดความรุนแรงทุกอย่างนะครับใช้ทั้งกำลัง ทั้งกฎหมาย ทั้งในเรื่องการสื่อสารความคิด รวมทั้ง ความขัดแย้งที่เกิดโดยธรรมชาติเรื่องปัญหาอาชญากรรมปกติ ความขัดแย้งจากการเมืองท้องถิ่น เราได้เรียก ผู้ที่ใช้อาวุธอยู่ในพื้นที่เนี่ยเอามาลงทะเบียนไว้ นะครับเราได้เรียกคู่ขัดแย้งเอามา เจรจาลอมชอมใช้เวทีเสวนาสัญจร ต่างๆเหล่านี้มันเป็นความรุนแรงที่เคยปรากฏในพื้นที่ทั้งสิ้นซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะเหตุจากกลุ่มขบวนการผู้เห็นต่างเท่านั้น มันเป็นความรุนแรงที่มีอยู่ในพื้นที่ที่เขา ไม่ใช้กฎหมายในการแก้ปัญหาขัดแย้งเข้าไปลงมือเองซึ่งมันก็ผิดกฎหมายทั้งหมด เรากำลังพยายามที่จะนำ สังคมเข้าไปสู่การเคารพกฎหมายอย่างชัดเจนครับ
การตั้งผู้รู้ด้านศาสนามาเป็นที่ปรึกษาร่วมแก้ปัญหาความไม่สงบเป็นอีกแนวทางการทำงานของแม่ทัพภาคที่ 4 นำข้อเสนอของผู้นำศาสนามาปฏิบัติในเรื่องการปิดล้อมตรวจค้นต้องการให้ใช้ความอดทนดึงผู้นำชุมชนและญาติพี่น้องของผู้ต้องสงสัยร่วมพูดคุยเพื่อให้ยอมมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ประสบความสำเร็จในการเจรจาระหว่างการปิดล้อมให้ผู้ต้องสงสัยก่อเหตุร้ายมอบตัวกับเจ้าหน้าที่โดยในวันที่ 27 มกราคมนายซาอุดีติงอุเซงแกนนำคนสำคัญในพื้นที่อำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาตัดสินใจมอบตัวหลังการเจรจากว่า 4 ชั่วโมงเช่นเดียวกับนายมูฮัมหมัดวาเฮงที่ยอมมอบตัวในเขตอำเภอบันนังสตาหลังการปิดล้อมช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ระหว่างประชุมกับคณะที่ปรึกษาช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแม่ทัพภาคที่ 4 ชี้แจงถึงปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นตามแนวทางที่คณะที่ปรึกษาให้คำแนะนำไว้
ผมเรียนว่า4 ครั้ง ที่หน่วยสามารถปฏิบัติได้ เขาตั้งหลักได้ เข้าไปแล้วไปพบ ผู้นำศาสนากำนันผู้ใหญ่บ้าน ทายาทมาเราล้อมไว้แล้วแล้วก็ทำตามขั้นตอน 1 2 3 ได้สำเร็จ4 ครั้งตามที่ท่านแนะนำมาเลยครับแล้วก็ทุกครั้งที่ทำสำเร็จผมจะบอกให้พลตรีชินวัตรแมนเดตโทรไปผมดีใจนะครับที่สำเร็จ ดีใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะสิ่งวันนี้ที่พวกเราเน้น ก็คือทางการทำงานการเมือง การเข้าไปให้ถึงประชาชนไปช่วยเหลือ และเมื่อทำสำเร็จ4 ครั้งนั้นแม้แต่คนที่มีหมายปวิอาญา5 หมาย6 หมายแล้วทำสำเร็จเขาออกมามอบตัวเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีใจจนกระทั่งผมต้องกระจายข่าวสาร พูดเน้นย้ำให้ทุกหน่วยได้เห็น ความสำเร็จอันนี้และให้เขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไป
ผู้นำศาสนาและภาคประชาสังคมในพื้นที่ยอมรับการทำงานของแม่ทัพภาคที่ 4 ใช้สันติวิธีแก้ปัญหาความไม่สงบมีส่วนช่วยลดความขัดแย้งกับประชาชนในพื้นที่
ท่านแม่ทัพวันนี้ก็ตั้งใจทำงาน พูดตรงไปตรงมา แล้วก็มีอะไรก็ไม่ได้ถือตัวเปิดโอกาสตลอดอันนี้ทำให้เนี่ยส่วนตัวผมเอง ก็ดีใจประทับใจในการทำงานมีอะไรเนี่ยอะไรต่างๆก็โทรไปหาท่านท่านก็ยกหูมาก็แล้วก็ท่านจะได้แก้ปัญหาโดยรวดเร็วไม่กล้าในด้านการศึกษาในด้านการพัฒนาในด้านการอะไรและต่างๆนี่ สามารถในผู้นำศาสนาในพื้นที่ท้องที่นี่ก็ได้รับความพอใจในระดับแม่ทัพนี่ผู้มีอำนาจดูแลเรื่องความสงบสุขในพื้นที่นี้และต้องอาศัยเนี่ยคนในพื้นที่ด้วยให้เป็นหลักในการแก้ปัญหานำเสนอแนะนำตรงนั้นแล้วท่านแม่ทัพก็จะรับฟังตลอด
การทำงานของท่านแม่ทัพคนนี้เนี่ย ไม่แพ้ทุกคนที่ผ่านมานะ แล้วมีจุดเด่นอยู่ที่ว่า เป็นคนทำงานแบบติดดิน ไปเยี่ยมเยียนให้ขวัญกำลังใจลูกน้องถึงพื้นที่ในสนาม ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ รับได้กับความเห็นต่าง ใครจะมีความเห็นต่างแค่ไหนก็รับได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดเด่นสำคัญมากสำหรับคนทำงานที่นี่ก็คือรับความเห็นต่างได้เนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของแม่ทัพ ที่เหมาะสมกับพื้นที่นี้
ใช้งานมวลชนและแนวทางวิสามัญฆาตกรรม
เหตุสันติวิธี
4 ศพที่บ้านโต๊ะชูดอำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี เป็นบทเรียนสำคัญของกองทัพภาคที่ 4 หลังเกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ตั้งใจจากเจ้าหน้าที่ ขณะที่แม่ทัพภาคที่ 4 กล่าวคำขออภัยต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้น และเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากองทัพได้จัดงานสันติเสวนากับชาวบ้านในอำเภอทุ่งยางแดง ย้ำการใช้สันติวิธีแก้ปัญหาขัดแย้งในพื้นที่
แนวทางที่ได้เคยพูด ให้พี่น้องทุกท่าน ได้รับฟัง ในการนำสันติสุขมาสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เป็นแนวทางและนโยบายที่ยึดมั่นและจริงใจ นะครับ ตรงไปตรงมาตรวจสอบได้ วันใดก็ตามที่แนวทางนี้ ลื่นถลายออกนอกเส้นทาง ท่านสามารถตรวจสอบได้ ท่านสามารถบอกได้ ติชมได้ ภาครัฐต้องดำเนินการไปตามนโยบายนี้ตามที่ประชาชนต้องการ